เสวยสูกระมัทวะ อานนท์ มาเถิด เราจักไปสู่เมืองปาวา ที่นี้ประทับที่สวนมะม่วงของนายจุนกับมารบุตร ทรงแสดงธรรมแก่นายจุน และเสด็จไปรับภัตตาหารที่บ้านในวันรุ่งขึ้น จุนทะ สูกระมัทวะที่จัดไว้ จงนำมาเลี้ยงเรา ขาธนียะโภชนียะอย่างอื่นที่ตกแต่งไว้ จงนำไปเลี้ยงภิกษุสงฆ์ จุนทะ สูกระมัทวะที่เหลือนี้ ท่านจงฝังเสียในบ่อ เราไม่มองเห็นใครในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ที่บริโภคแล้วจักให้ย่อยได้ นอกจากตถาคต ต่อจากนี้ก็ประชวรด้วยโรคปักขินทิกาพาธอย่างแรงกล้า จวนสิ้นพระชนมายุ